ตอนนี้อีลอน มัสก์เนี่ยฝ่ามรสุมบางอย่างที่รุนแรงแล้วก็วุ่นวายในการเมืองกับโดนัลด์ทรัมป์มาครับตอนนี้เขาก็ปลีกวิเวกเลิกการเมืองไปแล้วอีลอน มัสก์แทบจะเป็นหัวหอกคนเดียวในเทคโนโลยีของสหรัฐที่แข่งกับจีนทุกเรื่องนะแผนการของอีลอน มัสก์นี่มันใหญ่โตมโหฬารมากเลยแต่อย่าลืมนะครับเขามี Starship ยานขนส่งของ SpaceX ขนส่ง humanoid จำนวนมหาศาลเลือกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเอาไปลงที่ดาวอังคารใน2ปีเสร็จแล้วก็ให้หุ่นยนต์พวกนั้นแหละครับสร้างสิ่งต่างๆในดาวอังคารถ้าอีลอน มัสก์เข้าไปส่งเสริมกองทัพให้ทำสิ่งที่เรียกว่าการขนส่งข้ามทวีปโดยใช้จรวดเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าอีลอน มัสก์ครองโลก ไฮบริดตัวจี๊ดทั้งแรงทั้งประหยัด MG3 Hybrid Plus ฉลองรางวัลการแข่งขันจีคาน่าด้วยชุดแต่ง Racing Edition ราคาพิเศษ 499,900 บาท มีจำนวนจำกัด ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ การแข่งขันในอวกาศเนี่ยมันเป็นเรื่องของ รัฐบาล แต่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็แปลกนะครับ องค์กร NASA ซึ่งเป็นรัฐบาลกลับยุบฟุบลงไปไม่สามารถปฏิบัติการได้ต้องมาจ้างเอกชน ในการส่งยานอวกาศขึ้นสู่ วงโคจรส่งดาวเทียมแม้กระทั่งการสร้างสถานีอวกาศ ก็จะใช้องค์กรเอกชนมาทำครับ อีลอน มัสก์ได้เปิดเผยว่าจะมีการก่อสร้าง สถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ขึ้นมานะฮะโดยการเปลี่ยนผ่านจาก NASA ในปี 2030 ที่ NASA ไม่สามารถสร้างสถานีอวกาศของรัฐบาลได้อีกแล้ว แต่ว่าจะเอามาทดแทน ISS เนี่ยจะต้องเปลี่ยนการใช้รูปแบบให้สนับสนุนให้เอกชนเป็นคนสร้างนะครับ การที่จะเป็นเจ้าของสถานีอวกาศของเอกชนเช่น Axiom Space หรือ Blue Origin เนี่ยมันเป็นรูปแบบใหม่ที่เป็นเชิงพาณิชย์เชิงเอกชนนะครับ ซึ่งการออกแบบหรือการทำงานอย่างเอกชนก็จะทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะ อย่าลืมนะครับว่าจีน เคยถูกกีดกันการใช้สถานีอวกาศ เทียนกง ของจีนเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะเรื่องนี้แหละครับ เรื่องการกีดกันนะฮะการก้าวหน้าของอวกาศสถานีอวกาศเทียนกงของจีนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ท้าทาย สหรัฐเป็นอย่างยิ่งนะฮะสหรัฐพยายามที่จะกีดกันจีนจากเทคโนโลยีอวกาศแต่ผลมันกามตรงข้ามทำให้จีนตัดสินใจสร้างสถานีอวกาศของตัวเองอย่างอิสระและประสบความสำเร็จ เป็นอย่างยิ่งนะครับเทคโนโลยีล้ำสมัยสถานีเทียนกงประกอบด้วย3โมดูลหลักเทียนเหอเวินเทียนเหมิงเรื่องเทียนและสามารถขยายเป็น6โมดูลได้ในอนาคตสิ่งที่ทำให้จีนประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือเขามียานอวกาศขนส่งครับขนส่งชิ้นส่วนขึ้นไปข้างบนอวกาศเพื่อติดตั้งเป็นสถานี อวกาศได้ สิ่งสำคัญก็คือยานขนส่งครับ คราวนี้เรามาดูจรวด ที่จีนใช้ในประเทศจีนเนี่ยก็คือซีรีส์ที่เรียกว่า Long March ตอนนี้มีถึง Long March 12 นะครับ แต่อยากจะบอกว่าจรวดจีนเนี่ยมีเทคโนโลยีมาจากสหรัฐอเมริกาและก็สหภาพโซเวียตรวมกันนะฮะ เราจะบอกว่าจรวดในประเทศจีนเนี่ยมันมีเป้าหมายแห่งชาตินะฮะที่จีนต้องการสำรวจอวกาศห้วงลึกนะฮะหรือว่า Deep Space เนี่ย การพัฒนาจรวดเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะแหล่งกำเนิดการสำรวจอวกาศเนี่ยต้องมาจากจรวดในการขนส่งนะฮะตัวอย่างเช่น NASA ใช้เวลาหลายสิบปีในการวิจัยพัฒนาสิ่งต่างๆในอวกาศนะฮะพัฒนาอุตสาหกรรมในเชิงพาณิชย์นะฮะแม้กระทั่งการสำรวจอวกาศเชิงลึกเนี่ยเพื่อค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ๆนะฮะฮีเลียมบนดวงจันทร์เป็นต้นนะฮะเป้าหมายการสำรวจอวกาศ ห้วงลึกของจีนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งต่างๆที่เรียกว่าการลดต้นทุนการเดินทางการพัฒนาเทคโนโลยีในอวกาศเช่นรถยนต์แขนกลที่ใช้ในอวกาศ แม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าความร่วมมือนานาชาตินะฮะซึ่งสหรัฐอเมริกากีดกันจีนอย่างยิ่งนะฮะเมื่อจีนถูกกีดกันออกไปการไม่ให้อยู่ในส่วนร่วมของ Artemis Accord ที่มีสมาชิกกว่า 40 ชาติของสหรัฐมันก็กลับเป็นการกดดันให้จีนได้พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองนะครับศูนย์กลางอวกาศของจีนเนี่ยมีศูนย์กลางอยู่หลายแห่งนะฮะไม่ว่าจะเป็น หัวเมืองสำคัญเช่นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้หูหนานเสฉวนนะมีสถาบันการศึกษาที่ผลิต วิศวกรอวกาศจำนวนมากการผลิตทรัพยากรบุคคลหรือแม้กระทั่งการสนับสนุนสตาร์ทอัพเพื่อจะทำการ funding สำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีแนวคิดปัจจุบันมีมากกว่า 300 แห่งในปักกิ่ง 1 ใน 3 อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าถนนจรวด น่าแปลกใจไหมครับ ปักกิ่งมีถนนที่เรียกว่า Rocket Street ถนนจรวดมีพื้นที่ทั้งหมด 4,300 ไร่ อยู่ใน E-Town ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงปักกิ่งซึ่งเป็นเวทีที่ให้คลัสเตอร์สำหรับวิจัยพัฒนาผลิตการบินและอวกาศเชิงพาณิชย์มาทำงานร่วมกันนะฮะ มีธุรกิจ ที่ทำเกี่ยวกับอวกาศเชิงพาณิชย์300 แห่งมาอยู่ด้วยกัน 300 แห่งในถนนจรวดเป้าหมาย 2008 คือพัฒนาบริษัทพวกนี้อย่างน้อย 5 บริษัทเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ มี100 บริษัทที่ต้องเข้าไปอยู่ในวงการอวกาศ นะจีนมีเป้าหมายจะส่งดาวเทียม1,000 ดวงในวงโคจรใน 10 ปีข้างหน้า ซึ่งปัจจุบันก็ส่งได้ประมาณ 70 ดวงต่อปีนะฮะเทคโนโลยีจรวดเป็นสิ่งที่ จีนพัฒนามาเป็นลักษณะของ reusable rocket ก็คือกลับมาใช้ใหม่ได้นะฮะลดต้นทุนผลิตเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้สามารถทำได้แล้ว ธุรกิจอวกาศของจีนเชิงพาณิชย์มีมูลค่า 2.8 ล้านล้านหยวน การพัฒนาทำให้สิ่งที่จีนไม่มีในอดีตกลายเป็นมหาอำนาจทางโลกทางดาวเทียมแล้วก็ทางจรวด นี่แหละครับคือแรงกดดันจากสหรัฐทำให้จีนพัฒนาจรวดด้วยตัวเองนะฮะ สิ่งที่อยากจะบอกว่าแรงกดดันก็คือแรงต้าน มันจะกลับมาเท่ากันนะฮะ เมื่อเรามีความพยายามความขยันมันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เราจะยกตัวอย่างเช่น ดาวเทียมเชิงพาณิชย์หรือจรวดเชิงพาณิชย์เนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะ เราอยากจะบอกว่าจีนส่งดาวเทียมอินเทอร์เน็ตวงโคจรต่ำเพื่อจะทำเครือข่ายวงโคจรต่ำในลักษณะของอินเทอร์เน็ตนะฮะโดยใช้จรวดลองมัด12นะฮะ ส่งขึ้นไป 12 ตันนะครับ ขึ้นไปสู่ความสูง 700 กิโลเมตรนะเป็นการปล่อยครั้งนี้เป็นภารกิจครั้งที่ 2 เป็นจรวดลองมัชเป็นภารกิจครั้งที่ 587 ของจรวดลองมัชนะฮะ ผมอยากจะบอกว่า จีนตอนนี้เริ่มแข่งขันกับสหรัฐในจรวดเชิงพาณิชย์ครับ จรวดเชิงพาณิชย์ผมอยากบอกให้คุยกับอีลอน มัสก์ SpaceX เพราะอีลอน มัสก์ SpaceX เป็นเอกชนเชิงพาณิชย์ ที่ผลิตจรวดมาป้อน องค์การ NASA ครับอีลอน มัสก์ SpaceX เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการใช้เทคโนโลยีเรียกว่าจรวดนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สามารถ save เงินเป็นพันๆล้านดอลลาร์นะฮะจีนก็เลยเลียนแบบครับโดยใช้เทคโนโลยีเดียวกัน เรียกว่าเทียนหลง2นะครับสามารถจะสร้างจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ดูตามภาพจะเห็นว่าความเหมือนหรือความคล้ายหรือว่าวิธีการเนี่ยคล้ายๆกัน โดยการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจีนสามารถผลิต ยานอวกาศหรือจรวดเทคโนโลยีที่สามารถเข้าสู่วงโคจรต่ำได้ โดยใช้จรวดที่สามารถเดินทางกลับมาสู่โลกและกลับมาใช้ใหม่ได้ เป็นสิ่งที่ท้าทายสหรัฐเป็นอย่างยิ่งนะครับ อีลอน มัสก์ไม่ใช่คนเดียวแล้วครับในโลกที่สามารถผลิตจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ จีนทำได้แล้วในบริษัทเอกชนนะครับ ที่ชื่อว่าเทียนหลง2นะครับ เราเลยมาเจาะเรื่องที่หนึ่งว่า ตอนนี้อีลอน มัสก์เนี่ยฝ่ามรสุมบางอย่างที่รุนแรงแล้วก็วุ่นวายในการเมืองกับ โดนัลด์ทรัมป์มา ตอนนี้เขาก็ปลีกวิเวกเลิกการเมืองไปแล้ว มันมี part อีก part หนึ่งที่ผมอยากจะเจาะลึกถึงเรื่องอีลอน มัสก์ในเรื่องของการเมือง และการทำงาน ในเรื่องภาคสังคมอีกคลิปหนึ่ง แต่คลิปนี้จะพูดถึงเกี่ยวเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เขาทำธุรกิจ Tesla SpaceX Starlink แล้วก็ AI สี่เรื่องนี้เราเป็นเรื่องที่เราจะบอกว่า ทุกอย่างแข่งกับจีนทั้งนั้นแหละครับ อีลอน มัสก์แทบจะเป็นหัวหอกคนเดียวในเทคโนโลยีของสหรัฐที่แข่งกับจีนทุกเรื่องนะสงครามราคาจากจีนในเรื่องของ EV มันทรงพลังมากทำให้อีลอน มัสก์เทสลาถึงกับเซ การเมืองทำให้เทสลาเจออุปสรรคอันร้ายแรงคือคนไม่เชื่อมั่นในแบรนด์นะฮะ ความไม่แน่นอนของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อีลอน มัสก์ตกกระป๋อง เพราะว่าเหตุผลคืออีลอน มัสก์ไม่ได้มี เทคโนโลยีแบตเตอรี่เลยนะฮะแบตเตอรี่อยู่ในมือของ EV จีน บริษัทจีน รัฐบาลจีนนะแรงกดดันทางการเมืองทำให้กระแสเทสลาตกลง เป็นสิ่งที่ ทำเดินทางผิดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออวสานธุรกิจรถยนต์ ของเทสลาจะมาถึงหรือเปล่า บริษัทผู้ผลิตรถยนต์จะกลับไปสู่บริษัทเทคโนโลยี AI และหุ่นยนต์ได้อย่างไร สิ่งที่ อีลอน มัสก์วางวิสัยทัศน์ไว้คือจะเปลี่ยนตัวเองจากบริษัทผลิตรถยนต์กลายเป็นบริษัทผู้ให้บริการรถยนต์คือ robotaxi humanoid ที่เรียกว่า Optimus นะฮะ robotaxi คือการผลิตเครื่องจักรทำเงินที่ไม่ต้องซื้อครับใช้อย่างเดียวนะฮะเป็นเจ้าของรถยนต์ทำไมในเมื่อเราแค่นั่งรถยนต์ไปถึงที่ก็หมดหน้าที่เราแล้วนะหรือการขายแรงงานของรถยนต์ เป็นหุ่นยนต์นะฮะ Optimus คือไพ่สำคัญในอนาคตของหุ่นยนต์ที่จะทำงานให้เราตามบ้านตามโรงงานที่เป็นแรงงานแขนขาให้เราในภาคอุตสาหกรรมทั่วโลก การสร้างตลาดใหม่ที่ใหญ่โตมโหฬารยิ่งกว่ารถยนต์เป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ อย่าลืมนะครับว่ารถยนต์เนี่ยหนึ่งบ้านมีหนึ่งคันนะฮะแต่หุ่นยนต์เนี่ยหนึ่งบ้านอาจจะมีห้าตัวก็ได้นะฮะสิ่งที่อยากจะบอกว่าในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีเป็นหมื่นเป็นแสนตัวโรงงานอุตสาหกรรมโรงนึงอาจจะมีรถแค่100 คัน ที่ใช้อยู่แต่ว่ามีหุ่นยนต์ใช้แสนตัวก็ได้นะ Optimus คือตลาดใหญ่มากซึ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ นี่คือโครงการที่ Optimus กำลังทำอยู่ระบบแท็กซี่เป็นความฝันอันใหญ่โตของอีลอน มัสก์ที่จะ ให้ทุกคนเดินทางโดยไม่ต้องมีเป็นเจ้าของรถยนต์นะ แผนการของอีลอน มัสก์นี่มันใหญ่โตมโหฬารมากเลยผมอยากจะบอกว่าเรื่องจรวด ก็เป็นแผนอันหนึ่งที่เขาใส่เข้าไปใน แผนของเขาก็คือ Optimus หุ่นยนต์ AI Tesla สมอง SpaceX ระบบขนส่งภารกิจ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าระบบขนส่งจรวดเนี่ย มันคือการยิงจรวดเข้าสู่วงโคจรและขนสินค้าที่ต้องการขึ้นไปบนอวกาศ สินค้ามันคืออะไรล่ะมันก็คือชิ้นส่วนต่างๆของสถานีอวกาศยานอวกาศ แล้วก็ ดาวเทียม เรามาดูดาวเทียมชุดใหม่ล่าสุด GZ ชุดที่ 004 จำนวน11ดวงขึ้นสู่วงโคจรด้วยเพียงจรวดส่งดาวเทียมกลางทะเลเหลืองนี่ของจีนนะครับ ในมณฑลซานตุงเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ รถไร้คนขับเดินเรือและโดรนเป็นผลงานของ G Space ซึ่งเป็นบริษัทลูกของเจ้อเจียงจี้ลี่โฮลดิ้ง หรือบริษัทที่มีแบรนด์รถยนต์ชื่อจี้ลี่นั่นไงส่งดาวเทียมไป11ดวงเพื่อไปทำวงโคจรที่เรียกว่าการควบคุมรถไร้คนขับของประเทศจีนครับ เทคโนโลยีเนี่ยก็คือสิ่งที่ ผมพูดเมื่อสักครู่นี่ครับระบบขนส่ง SpaceX ก็ทำอยู่แต่จีนก็ทำอยู่ครับจีนใช้ดราก้อนครับ เราจะบอกว่า อีลอน มัสก์ต้องการ SpaceX จรวดเพื่อการขนส่ง และต้องการระบบ Starlink ครับเป็นระบบสื่อสารดาวเทียมเครือข่ายทั่วโลก ดาวเทียมขนาดเล็กหลายหมื่นดวงทำหน้าที่เป็นระบบประสาทของ Starlink ทำหน้าที่ควบคุมหุ่นยนต์ควบคุมรถไร้คนขับ เสมือน สร้างเครือข่ายทั้งโลกให้เป็นเครือข่ายเดียวนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาทำแล้วนะฮะและประสบความสำเร็จไปบางส่วนแล้ว แต่สิ่งที่เขาอยากจะสร้างให้เป็นความจริงในอนาคตคือความฝันของเขาคือ AI ครับ AI ที่เป็นรากฐานทางปัญญาที่สมบูรณ์แบบสำหรับอารยธรรมในอนาคตตัวนี้เป็นความฝันครับเป็นความหวังครับ ที่จะเอา AI เนี่ยใส่เข้าไประบบทั้งหมดแล้วควบคุมโลกได้ นี่คือแผนการของอีลอน มัสก์ที่จะสร้างอารยธรรมแบบพึ่งพาตัวเอง บนโลก และพัฒนามันไป เป็นระบบที่ใช้บนดาวอังคารแต่อย่าลืมนะครับเขามี Starship ยานขนส่งของ SpaceX ขนส่ง humanoid จำนวนมหาศาลเลือกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเอาไปลงที่ ดาวอังคาร ใน2ปี เสร็จแล้วก็ให้หุ่นยนต์พวกนั้นแหละครับสร้าง สิ่งต่างๆในดาวอังคาร ออปติมัสจะเป็นกองทัพแรงงานชุดแรกที่ก่อสร้างพื้นฐานต่างๆโครงสร้างต่างๆที่พักอาศัยโซลาร์เซลล์ที่รองรับมนุษย์ ทุกอย่างจะเชื่อมโยงการสั่งงานโดย Starlink นะครับระยะเวลาในการอยู่บนดาวอังคารเนี่ยแผนคือ30ปีสิ่งที่เรากำลังสร้างคือเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหามนุษยชาติในการเอาอยู่รอดความอยู่รอดในดาวดวงดาวต่างๆทำไม เรามาพูดถึงจรวดของ SpaceX ทำไมมันเป็น อาวุธได้มันเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดได้ และมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะวิเคราะห์ในท่อนนี้ก็คือว่า SpaceX Starship คือโคตรเทพของเทคโนโลยีและเป็นโคตรเทพของอาวุธด้วย ทำไมมันเป็นอาวุธได้ จริงๆแล้วจรวดมันเป็นอาวุธไม่ได้หรอกครับแต่คำว่า Starlink กับ Starship เนี่ย มันเป็นพวก support ให้อาวุธครับทำไม Starlink เทคโนโลยีที่พลิกโฉมการสื่อสารทางทหาร ระบบดาวเทียมโคจรทั่วโลกทำไมเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่เนี่ยมันมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะเป็น เครื่องนำวิถีนำทางเครื่องติดต่อสื่อสารข้อมูลต่างๆนะฮะ ความสำคัญอย่างยิ่งในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารคือระบบสื่อสารที่มั่นคงและไม่มีใครแทรกแซงได้นี่คือสิ่งที่จำเป็นของ Starlink เป็นเทพอันดับหนึ่งครับ เทพอันดับสองก็คือปฏิบัติการโลจิสติกส์ทางทหารสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีระบบโลจิสติกส์ดีที่สุดในโลกนะครับเขาชนะสงครามโลกครั้งที่2ได้ก็คือการปฏิวัติโลจิสติกส์ในการส่งกำลังบำรุง และทหารเข้าสู่สนามรบในยุโรปหรือในญี่ปุ่นนะฮะหรือในทะเลแปซิฟิกเนี่ยมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยก็คือสิ่งที่เขามีคือความเอกอุทางด้านโลจิสติก ตอนนี้เขาจะสามารถนำสิ่งที่เรียกว่า ICBM ที่มีลักษณะคล้ายจรวดเนี่ย แทนที่จะเอาระเบิดไปทิ้งนะครับเขาก็เอาเป็นจรวดที่ส่งทรัพยากรต่างๆไม่ว่าเสบียงไม่ว่าวุธยุทโธปกรณ์ขนส่งสินค้าขนส่งสิ่งของนะ ข้ามโลกครับโดยใช้จรวดครับ สามารถส่งเที่ยวนึงได้100 ตันเนี่ยเขาอาจจะส่ง อุปกรณ์ต่างๆทางทหารเนี่ยจากสหรัฐอเมริกาข้ามโลกไปเลยครับไปในยุโรปภายในเวลาไม่กี่นาทีนะฮะสถานการณ์มันคือ อาวุธที่ไม่มีชาติอื่นสามารถส่งได้แต่อเมริกาส่งได้ภายในไม่กี่นาที ส่งรถถัง จากอเมริกาไปที่ยุโรปภายใน10นาทีอย่างเงี้ยจรวดของอีลอน มัสก์มันก็เลยเป็นโคตรเทพไงฮะ ความเร็วเหนือชั้นพลิกโฉมการขนส่งเพิ่มขีดความสามารถในการบรรทุกถึง100 ตันเป็นโครงการที่ Starship ของอีลอน มัสก์ทำได้ครับในการใช้จรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้คือส่งไปปุ๊บไปจอดก็เติมเชื้อเพลิงแล้วก็ส่งกลับมาส่งไปส่งมาอย่างเงี้ยส่งได้ทั้งวันแหละครับแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่ขนส่งเนี่ยมันไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วไง แล้วมันบรรทุกได้ทีละ100 ตันนะคุณลองคิดดูสิประสิทธิภาพในการขนส่งมันระดับไหนอ่ะ ฉะนั้นมันจะแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบโลจิสติกส์ของกองทัพสหรัฐได้หมดเลยนี่คือโคตรเทพความได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครนี่ทำให้สิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีจรวดที่ประสบความสำเร็จของอีลอน มัสก์หรือ SpaceX เป็นชาติเดียวในโลกที่ทำได้ความสำคัญของโลจิสติกส์ของทหารคือหมายถึงเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงระบบส่วนบำรุงต่างๆกองทัพสามารถปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพเพราะการส่งกำลังบำรุงที่รวดเร็วและฉับไวและทันท่วงทีอย่างไม่น่าเชื่อสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้อีลอน มัสก์เป็นบุคคลอันตรายมาก ถ้าอีลอน มัสก์เข้าไปส่งเสริมกองทัพให้ทำสิ่งที่เรียกว่าการขนส่ง ข้ามทวีปโดยใช้จรวดเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า อีลอน มัสก์ครองโลก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คืออีลอน มัสก์ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในระบบการขนส่งหรือว่าการ ทำเทคโนโลยีทางทหารเพราะไปขัดแย้งกับโดนัลด์ทรัมป์ครับ ยานขนส่งอวกาศดราก้อนของนาซา ใช้งานอยู่ภายใต้สัญญามูลค่า 5,000 ล้านเหรียญ ความขัดแย้งของทรัมป์กับอีลอน มัสก์ ทำให้ทรัมป์ออกมาขู่ว่าจะยกเลิกสัญญาทั้งหมดของมัสก์หมายความว่ายานอวกาศของอีลอน มัสก์ที่ชื่อว่าดราก้อนของ นาซาที่ใช้อยู่อาจจะโดนยกเลิกนะครับ ดราก้อนของ SpaceX กิจการอวกาศของสหรัฐอเมริกาอาจจะตกต่ำ เพราะความขัดแย้งของโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์นี่แหละ การทะเลาะกันของบุคคลทั้งสองเนี่ยมันสร้างความวุ่นวายปวดหัวให้กับระบบเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า Space Program ทางด้านการขนส่งดาวเทียมการสำรวจดวงจันทร์ดาวอังคารพัฒนาเทคโนโลยีการขนส่งทางอวกาศโครงการพาณิชย์อวกาศเบอร์หนึ่ง ที่ทำโดยนาซาเนี่ยมีบุคคลที่ support อยู่ก็คือเอกชนอย่าง SpaceX Blue Origin Boeing Lockheed Martin แต่ สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำด้านอวกาศตั้งแต่สงครามเย็นสมัยก่อนนี้ที่เอาชนะสหภาพโซเวียตได้ตอนนี้มีความหวังเดียวเท่านั้นเองที่เหลืออยู่ก็คือมี SpaceX ที่พัฒนา Starship ขึ้นมาเนี่ยเพื่อไปดวงจันทร์และดาวอังคาร คนอื่นไม่ทำไม่ได้เลยครับฉะนั้นจรวดที่จะส่งคนไปดวงจันทร์และดาวอังคารก็คือ Starship ของอีลอน มัสก์เท่านั้นอย่าลืมนะครับสหรัฐอเมริกามีคู่แข่ง ก็คือ CNSA ซึ่งเป็นสถานีอวกาศหรือสำนักงานอวกาศแห่งชาติจีนที่พัฒนาจรวดอย่างรวดเร็วและมีเทียนกงที่เป็นสถานีอวกาศและยังมีหุ่นยนต์ที่สำรวจดวงจันทร์ดาวอังคารสำเร็จมาแล้วนะฮะและยังมีอีกอันหนึ่งครับคือสหพันธรัฐรัสเซียนะที่มีรอสคอสมอสองค์การอวกาศกลางของรัสเซีย ตอนนี้จีนกับรัสเซียก็กลับมาร่วมมือกันครับพัฒนาสร้างสถานีอวกาศบนดวงจันทร์รัสเซียส่งยานอวกาศและจรวดเข้าวงโคจรโดยใช้จรวดโซยุสและโปรตอนนะฮะที่มีชื่อเสียง และมีความน่าเชื่อถือว่าจะมีโครงสร้างหรือมีโครงการสำรวจอวกาศทั้งดวงจันทร์ดาวศุกร์และดาวอังคารร่วมมือกับจีนอินเดียและอิหร่าน ขั้ว ที่เรียกขั้วบิดนะมีโครงการอวกาศร่วมกันที่พัฒนามานะครับ ในฝั่งตรงข้ามตอนนี้มีญี่ปุ่นสหภาพยุโรปและเกาหลีใต้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ก็เริ่มเข้าไปมีขั้วใหม่นะฮะ จะเห็นว่าขั้วบิดเนี่ยมี พวกที่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับอินเดียจีนอิหร่าน รัสเซียนะฮะ แต่ขั้วของสหรัฐก็ไม่เลวนะครับสหภาพยุโรปญี่ปุ่นเกาหลี สหรัฐอเมริกานะฮะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ ในโลกเนี่ย คนที่เก่งที่สุดเรื่องจรวดเป็น SpaceX ครับจีนตามมาติดๆนะครับจะพัฒนาเชิงพาณิชย์ได้เร็วแค่ไหนโครงการยานอวกาศดราก้อนของ SpaceX เป็นโครงการเดียวครับตอนนี้ที่ส่ง ยานอวกาศขึ้นไปที่สถานีอวกาศ ISS ได้นะฮะทรัมป์กับมัสทะเลาะกันไปถึงไหนนะฮะทรัมป์ ทำเงิน หรือมัสทำเงินในบริษัท 700,000 กว่าล้านบาทนะ จะยกเลิกมันไปเหรอนะฮะ ถ้ายกเลิกมันไป SpaceX จะมีใครมาแทนและจะใช้เวลากี่ปีถึงจะสามารถ มีจรวดเหมือน SpaceX มาใช้งานได้ ตอนนั้นจีนก็กระโดดเหยงๆก้าวไปไกลแล้วจีนรัสเซียอิหร่านจับมือพัฒนาไม่ทิ้งกันแน่นอนในอนาคต ไม่แน่ครับว่าอิหร่านอาจจะมีเทคโนโลยีอวกาศเหนือกว่าสหรัฐก็ได้ถ้าคนสหรัฐอเมริกามัวแต่ทะเลาะกันไม่เลิกในเรื่องของอีโก้ไม่ทราบว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรครับแต่ที่แน่ๆคือความเห็นไม่ลงรอยกันแต่ไม่ได้นึกถึงผลประโยชน์ของ ประเทศชาตินึกแต่ผลประโยชน์ของส่วนตัว ตอนนี้ SpaceX ในโครงการอวกาศของสหรัฐ ก็อาจจะโดนเตะออกไปได้เมื่อไหร่ทุกเมื่อเมื่อนั้น แล้วคิดไหมฮะว่าเทคโนโลยีของ SpaceX ที่มีอยู่เนี่ยยานอวกาศดราก้อนเนี่ย มันไม่มีใครทำได้ในอเมริกาไง ถ้าเตะ SpaceX ออกไปโครงการอวกาศของ NASA ก็โดนแช่แข็ง และโดน จีนรัสเซียอิหร่านนำแน่นอนครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปครับอีลอนมัสก์เราจะคุยกันต่อเรื่องอีลอนในลักษณะของการเมืองครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร